นะครับสวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ อยู่กับผมครูบอยสกายนะ วันนี้เนาะผมก็เป็นสาวก JIB นะพี่จิ๊บนะ ก็จริงๆเนี่ย งาน Commart มันจะถูกกว่านี้เยอะครึ่งนึงอะเพื่อนๆแต่เสียดายนะไอผมเผลอไปทำน้ำหกใส่แป้นคีย์บอร์ด มันก็พังไปไอ Logitech เนี่ยผมแนะนำนะเพื่อนๆดีมาก แล้วเสียงรบกวนอะไรไม่มีการคลิกเนี่ยเบากริบเหมือนเราไม่ได้คลิกเลย แล้วแป้นพิมพ์เนี่ยก็ไม่มีเสียงแปะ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 อะไรเงี้ยให้มันเดือดร้อนคนอื่นนะครับ นี่ดีมากนะผมแนะนำคีย์บอร์ดเนี่ยต้อง Logitech นะ ถ้าให้มีประกันเนี่ยก็ต้องไปซื้อกับพวกช็อป JIB หรือ Banana เงี้ยมันจะมีประกันให้ เดี๋ยวให้ดูนะ นี่ยังไม่ได้ผมเนี่ยยังไม่ได้ใช้เลยนะ ยังไม่ได้แกะเลยนะ ให้ดูนะว่าของดีไม่ดีนะให้ดูที่มันจะปิดผนึกแล้วก็เห็นป่ะมันจะมีเพื่อความปลอดภัยอะไรเงี้ยเพื่อนๆเวลาดูนะผมสอนดูนะ ก็ประมาณนี้อันนี้ก็เป็นราคา 790 เนาะก็ประมาณนี้นะครับ ของ ถูกและดีหายากนะครับ แต่ถ้าเอาแน่ๆเนี่ยไปซื้อในร้านที่ได้มาตรฐานเนี่ยเราจะได้ของดีแบบ 100%แน่ๆนะครับเดี๋ยวจะแกะให้ดูเนาะ นี่นะเพื่อนๆผมเอามารีวิวเปรียบเทียบให้เพื่อนๆดูเลยนะเว้ย คือ งานเก่าผมใช้นี่เออ Anitech โอเค แต่เนี้ยผมใช้ Logi คล้ายๆกันแหละนะมันดีมากนะครับสำหรับคีย์บอร์ดอันนี้ แนะนำนะครับเรา ซื้อทั้งทีซื้อของดีๆไปเลยนะอันนี้ พังไปแล้วไม่ได้ใช้แล้วนี่แต่สัญญาณอะไรมันอยู่นะเก็บไว้เผื่อทำแผงอะไรนะ อันนี้ต่อมา เนาะเพื่อนๆก็แน่นอนครับ มันจะมี สัญญาณต้องมีตัวสัญญาณ นะครับ ไม่งั้นเราจะรับข้อมูลไม่ได้ นะผมแกะออกมาแล้วนะก็ไม่นะเห็นปะเห็นปะที่ผมบอกว่า คุณภาพเนี่ยวัดได้แค่นี้เลยแบบ มันเสียงมันจะไม่ป๋องแปงเนี่ย เสียงมันจะแบบนิ่มนวลนะครับเดี๋ยวดูเมาส์นะเมาส์ นี่แบบ นะครับเผยแพร่เป็นวิทยาทานนะเนี่ยเมาส์แต่เมาส์ยังแข็งอยู่ ถือว่ามีการคลิกที่ดังอยู่นะสำหรับเมาส์ยังสู้แป้นพิมพ์ไม่ได้นะครับ เนาะแล้วก็ แน่นอนแน่นอนไม่รู้แถมถ่านหรือเปล่านะดูทรงก็ไม่น่าแถมนะพวกนี้ นะถ่านน่าต้องซื้อเองนะเขาคงบอกว่าให้มึงลงทุนบ้างประมาณนี้อ๋อถ่านแถม นะฮะแถมอยู่นะนี่ไง แถมอยู่นะเดี๋ยว นะฮะ พี่จิ๊บนะพี่จิ๊บแถมอยู่นะแถมแถมนะครับ ก็ถือว่าดีครับประหยัดประหยัดเงินได้เรื่องถ่านเนาะเดี๋ยวไปถ่านเดี๋ยวไปเจออะไรก็เสียไปอีกบานนะฮะ นี่นะฮะก็ให้ดูนะ นี่เลย ก็ดีแนะนำในคีย์บอร์ดสำนักงานซื้อแบบเนี้ย จบนะครับ one two in one นะแบบเสียบแค่เครือข่ายเดียวแล้วใช้ได้หมดเลยอะไรเงี้ย เนี่ยนะ ครับ ก็ดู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 ได้นะ พวกนี้ เปิดมามันไม่มี USB อ่ะแต่ต้องดูแล้วมันจะเคลมได้ไหมเพื่อนๆ ครั้งแรกเหมือนกันนะ จริงๆที่ซื้อของก็เจออะไรแบบนี้นะ กูหน้าซิดเลยนะครับ ดีนะถ่ายคลิปเก็บไว้ เออเพื่อนๆ ผมก็ โทรไปถามเจ้าที่มา เออเหี้ยแม่งพีคเว้ย แม่งอยู่ข้างกล่องไอ้สัส มันอยู่ตรงนี้ USB โอ้โห วงการไอทีต้องเขย่า ต้องสั่นสะเทือนนะฮะ โอ้โห USB มาอยู่ตรงนี้ กูนี่เกือบหน้าแตกเลยเพื่อน นะ ผมนี่เกือบหน้าแตกเลย นะ ถือว่าเป็นเนาะ ก็ใช้ได้ปกติเนาะ คีย์บอร์ดก็กด on นะ เสียบก่อน เสียบ USB มันก่อน USB แม่งอยู่ข้างกล่อง USB แม่งอยู่ตรงนี้เพื่อน นะ ก็เปิดมาไม่ต้องตกใจนะ แม่งไม่มี USB เพราะ USB แม่งอยู่ข้างกล่องนะครับ ก็ใช้ได้ปกติเนี่ย เห็นไหม ก็ดีครับ ก็ดี วันนี้ก็นะ เป็นรีวิว Logitech นั่นแหละ อันเก่าผม Anytech แม่งเสือกชื่อคล้ายกันอีก Anytech กับ Logitech เนาะ ครับ ก็จบการรีวิวประมาณนี้ครับผม